ต่อไปนะคะเป็นโจทย์ข้อที่หกค่ะ มวล M ใหญ่นะคะ มีความเร็วต้นเป็น U เคลื่อนที่ตามแนว โอ เอ็กซ์ นะคะ บนพื้นระดับที่มีความลื่นนะคะ จากนั้นนะคะเข้าชนมวล M เล็ก ทีละลูก อ่า ทีละลูก เป็นการชนที่ติดกันไป อ่า ชนแล้วติดกันไป ทันทีหลังชน ลูกที่ N จะมีความเร็วเป็นเท่าไหร่นะคะ ทันทีหลังชนลูกที่ N จะมีความเร็วเป็นเท่าใด นี่คือคำถาม โอเค อ่า เรื่องนี้ก็คือโมเมนตัมและการชนนะคะ ของม สี่ นั่นเอง กลศาสตร์ม สี่ เนาะ โอเค เราก็เริ่มกันเลยนะคะ อ่า เราให้มันชนทีละลูกนะคะ สมมุติว่า อ่า ให้มวล M ใหญ่ชนลูกที่หนึ่งก่อน อ่า ชนลูกที่หนึ่ง ภาพเหตุการณ์ก็คือ อ่า อันนี้ M ใหญ่ ความเร็ว U แล้วก็ไปชนมวล M เล็ก อ่า M เล็ก อันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ก่อนชน อ่า ก่อนชน หลังชน ปรากฏว่ามันติดกันไปเนาะ M ใหญ่ แล้วก็ M เล็ก อ่า ติดกันไปนะคะ ครูให้มีความเร็วเป็น วี หนึ่ง แล้วกัน อ่า ความเร็วหลังชน อ่า ภาพเหตุการณ์ก่อนและหลังชนนะคะ เป็นแบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะคะ ซิกมา P ก่อนชน เท่ากับ ซิกมา P หลังชน โอเค โมเมนตัมก็คือมวลคูณกับความเร็วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น M ใหญ่คูณกับ U นะคะ ในขณะที่มวล M เล็กอยู่นิ่งเนาะ ความเร็วเป็นศูนย์นะคะ ก็จะโมเมนตัมเป็นศูนย์ แล้วก็เท่ากับตอนหลังนะคะ มวลติดกันไป M ใหญ่บวก M เล็ก ความเร็วก็คือ วี หนึ่ง โอเค ย้ายข้างสมการนะคะ ก็เท่ากับว่าความเร็ว วี หนึ่ง เนี่ย ก็จะมีค่าเป็น M U ส่วน มวลนะคะ M ใหญ่บวกกับมวล M เล็ก อันนี้ก็คือ วี หนึ่ง โอเค อันนี้คือการชนลูกที่หนึ่ง ความเร็วหลังชน วี หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นไปตามสมการนี้ ต่อไป พิจารณาการชนในครั้งที่สองนะคะ ก็คือมวล M ใหญ่ M เล็กเนี่ย เข้าชนกับลูกที่สองต่อไป อ่าเข้าชน ลูกที่สอง โดยที่ M ใหญ่ M เล็กลูกแรกนะคะ ความเร็วเริ่มต้น วี หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ มาหามวล M เล็ก อันนี้ก็คือ ภาพเหตุการณ์ก่อนชน ส่วนหลังชนนะคะ เป็นการชนแบบติดกันไป M ใหญ่ M เล็ก อุ้ย แล้วก็ M เล็ก อย่างนี้เนาะ ครูให้หลังชนมีความเร็วเป็น วี สอง แล้วกัน วี สอง อันนี้คือ หลังชน เหมือนเดิมใช้ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะคะ ซิกมา P ก่อนชนเท่ากับซิกมา P หลังชน ก่อนชนนะคะก็จะมีมวล M ใหญ่ บวกกับ M เล็ก มีความเร็วเป็น วี หนึ่ง ส่วน M เล็กก้อนนี้อยู่นิ่งนะคะ เท่ากับ ตอนหลังนะคะติดกันไปหมดเลยนะคะ ก็คือ มีทั้ง M ใหญ่แล้วก็ M เล็กสองอันนะคะ บวกกันก็เป็น สอง M เล็ก อันนี้คือมวลตอนหลัง เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว วี สอง จากนั้นนะคะ อยากรู้ว่า วี สอง เป็นเท่าไหร่นะคะ ย้ายข้างสมการ วี สอง ก็เท่ากับ M ใหญ่บวก M เล็กคูณกับ วี หนึ่ง หารด้วย M ใหญ่บวก สอง M เล็ก อ่า แล้วก็ วี สอง ก็จะเท่ากับ ในเมื่อ วี หนึ่ง ใช่ไหม วี หนึ่ง เราหา วี หนึ่ง มาได้ ด้านบนนะคะ เราลองเอา วี หนึ่ง เนี่ย ที่ได้มาแทนตรงนี้ อ่า ลองดูค่ะ ก็จะกลายเป็น M ใหญ่บวก M เล็ก หารด้วย M ใหญ่บวก สอง M ส่วน วี หนึ่ง อ่ะ คูณกันไป M ใหญ่ U ส่วนด้วย M ใหญ่บวก M เล็ก อันนี้ก็คือ วี หนึ่ง โอเค จัดรูปสมการหน่อยนะคะ อ่า ก็จะได้ว่า วี สอง เท่ากับ อ่า ตรงนี้ตัดกันได้นะ M ใหญ่บวก M เล็กนะคะ ตัดกันได้ก็จะกลายเป็น M U ส่วน M ใหญ่บวก สอง M อ่า อ่า จริงๆ เราได้ วี หนึ่ง วี สอง มาแล้วเนาะ อ่า วี หนึ่ง วี สอง ถ้าเราอยากรู้ความเร็วครั้งที่ n อ่า หรือว่าชนกับมวลลูกที่ n ใช่ไหม อ่า ถ้าเราสังเกต สอง สมการนี้ วี หนึ่ง กับ วี สอง อันนี้ห้อยหนึ่ง สัมประสิทธิ์ข้างหน้าก็หน้า m เล็กก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ห้อยสอง สัมประสิทธิ์ข้างหน้าก็เป็นสอง จริงๆ ชนแค่สองลูกเนี่ย เราก็รู้แล้วแหละว่า ถ้ามันชนลูกที่ n เนี่ย สมการหรือคำตอบมันน่าจะเป็นข้อไหน อ่า มีใครตอบได้บ้างนะ อ่า มีใครตอบได้บ้างคะ ใช้ความสัมพันธ์นี้กับตรงนี้ เชื่อมโยงกัน สรุปได้ไหมว่า วี เอ็น จะมีค่าเท่าไหร่ อ่า จริงๆตอบได้เลยนะ อ่า จริงๆตอบได้เลย หรือว่าใครไม่เชื่อนะคะ อยากจะขอชนอีกสักลูก อ่า ขอชนอีกสักตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดว่า ขอชนเป็นครั้งที่สามนะคะ ชนกับลูกที่สาม เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ ก็จะมี m ใหญ่ แล้วก็ m เล็กสองก้อนใช่ไหม ที่ติดกันมา ความเร็วตอนนี้ วี สอง ก่อนที่จะเข้าชนมวล m เล็ก อ่า อันต่อไปนะคะ หลังชน หลังชน m ใหญ่และมวล m ทั้งสาม m เล็กทั้งสาม ก็ติดกันไปด้วยอย่างนี้ อันนี้เป็นหลังชน ครูให้เป็นความเร็ว วี สาม เหมือนเดิม ซิกมา p ก่อนชน เท่ากับ ซิกมา p หลังชน ก่อนชน ลองดู ก็จะเป็น m ใหญ่บวก สอง m เล็ก คูณกับ วี สอง หลังชน m ใหญ่บวก สาม m เล็ก วี สาม อยากรู้ วี สาม ก็จะกลายเป็น ย้ายข้างสมการค่ะ m ใหญ่บวก สอง m เล็ก วี สอง หารด้วย m ใหญ่บวก สาม m ในเมื่อเราเราทราบ วี สอง จากความสัมพันธ์ข้างบนใช่ไหม เราก็นำค่า วี สอง มาแทนในสมการนี้ อ่า โอเค ก็จะได้ว่าความเร็วครั้งที่สามเนี่ย ก็จะเท่ากับ m ใหญ่บวก สอง m เล็ก หารด้วย m ใหญ่บวก สาม m วี สอง ก็คือ m u ส่วนด้วย m ใหญ่บวก สอง m ตรงนี้ตัดกันได้ โอเค ก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่า วี สาม เท่ากับ M U ส่วนด้วย M ใหญ่บวก สาม เอ็ม อ่า ชนครั้ง อ่า ชนลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม อ่า พิจารณาเรียบร้อยแล้ว มองเห็นความสัมพันธ์และสรุป V ครั้งที่ n ได้ไหมคะ สรุปว่าถ้าชนครั้งที่ n ดังนั้น ถ้าเป็นการชนครั้งที่ n หรือว่าลูกที่ n เนี่ย อ่า ลูกที่ n ภาพเหตุการณ์ก็คือว่า มวล m ใหญ่ แล้วก็มี m เล็กใช่ไหม มี m เล็ก ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็ชนกับมวล m เล็ก ตรงนี้ มวล m เล็กตอนนี้ก็คือ n ลบหนึ่ง ความเร็วก็จะเป็น v n ลบหนึ่ง แล้วตอนสุดท้าย มวลก็ติดกันไป m ใหญ่ m เล็ก m เล็ก ทุกก้อนเลย อ่า ทุกก้อนเลย ไปจนถึงก้อนที่ n ใช่ไหม ความเร็วก็จะเป็น vn ท้ายที่สุดนะคะ เราก็จะสรุปความสัมพันธ์ได้ว่า ดังนั้นนะคะ ความเร็ว v n ก็จะมีค่าเท่ากับ m u ส่วนด้วย m ใหญ่บวก n m จริงไหม อ่า และนี่ก็คือผลเฉลยหรือคำตอบของข้อนี้นะคะ การชนมวล m ใหญ่เข้ากับมวล m เล็กนะคะ โดยที่มวล m เล็ก n n มวลเนี่ย สุดท้าย ความเร็วสุดท้ายนะคะ หลังชนและติดกันไปเนี่ย ก็จะเป็นไปตามสมการนี้ m ใหญ่คูณกับความเร็วต้นนะคะ หารด้วยมวล m ใหญ่บวกกับจำนวน อ่า จำนวนมวล m เล็กนะคะ คูณกับมวล m เล็กนั่นเอง ผลเฉลยข้อนี้นะคะ ก็จะสอดคล้องกับข้ออะไรคะ ตัวเลือกข้อไหน m u ส่วน m ใหญ่บวก n m อ่า ดังนั้นเราก็จะตอบข้อ สี่ นั่นเอง ใครมีคำถามนะคะ สอบถามมาได้อ่า สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะ